เบอร์หนึ่งสีม่วง
สี่
เบอร์สองสีชมพู
ม่วงรัวๆม่วงรัวๆม่วงม่วง
แบบไหนดีนะ แบบไหนดีนะเราเลือกไม่
คนเป็นม่วงเลยจ้า
วันนี้เราจะมาแปลงโฉมน้องไอซ์ด้วยงบ ห้าร้อย บาทค่ะทุกคน
นี่นะ นักศึกษา <laughs>
เอ้ยน้องไอซ์เธอต้องเป็นนักศึกษานะคะ อุ้ยมันเล็กเกิน
ไหน
เนี่ยตอนกินไม่คิดพอกางเกงฟิตเนี่ยหาเสื้อใส่ยากบอกแล้ว
<laughs>
อุ้ยเอาชุดนี้
เธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะ ฉันจะเป็นคนเลือกให้เพราะว่าภารกิจครั้งนี้คือแปลงโฉมเธอนะคะ
ฉันเอาชุดนี้ แต่ฉันชอบสีม่วงนะ
ก็บอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์เลือกไง จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก
ไม่ได้หรอก
ทำไมมันเล็กจังอะ
แต่หนูขอไปดูข้างในก่อนว่ามีชุดไหม
ฉันบอกให้เธอลดหุ่น เธอลดหุ่นนะเห็นไหมมันใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลยเห็นไหม
เดี๋ยวฉันขอไปดูข้างในก่อน
ไปดูข้างในไหม
เออ ไปดูข้างในอะ อุ้ยถอดรองเท้าด้วยน่ารักมาก
<chuckles> ถอดเกิบ ถอดรองเท้าด้วย
เธอใส่ไม่ได้หรอก เธอต้องใส่ชุด อุ๊ยชุดนี้ก็ไม่ได้ มันเล็กเกิน
ไหนชอบสีไหน
อุ้ยไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ค่ะ ไซส์หนูไม่ได้เลย
นี่เอาชุดนี้ชุดนี้พอดีเลย
เฮ้ยสวยดีอะ
ชุดนี้ไม่ได้
ชุดนี้ลองก่อน
ไหนลองเทียบหน่อยนะ หันหน้ามาหน่อย
คุณเอวลอยค่ะ เอวลอยค่ะ
ไหนไหนหันหน้า หันหน้าไปรุ่มดูหน่อย
ชุดนี้
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
เอวลอย
อุ้ย
นี่นะ นักศึกษา <laughs>
เอ้ยน้องไอซ์เธอต้องเป็นนักศึกษานะคะ เธอต้องเป็นนักเรียนค่ะ
พี่ดาววันนี้พี่ดาวจะเป็นคนเลือกให้ น้องไอซ์ไม่มีสิทธิ์ <laughs>
วันนี้พี่ดาวจะ ให้นะคะ น้องไอซ์ไม่มีสิทธิ์นะคะ หรือว่าจะเป็นครูโดยโดยแบบ
เป็นครูเหรอ
อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยปากกาน่ารัก
เป็นครูเหรอหรืออะไร
เป็นครูดีกว่า
แต่ไม่มีไซส์น้องเลยนะ
ส่วนเด็ก
เธอมันต้องไซส์ L เอ็กซ์ แอล แล้วแหละ
ของหนูอ่ะต้องใส่เบอร์
มันมีแต่แบบนี้แหละถ้าไซส์เธอเนี่ย
หนูอยากเป็นครูอ่ะ
อยากเป็นครู
หนูอยากเป็นครู
มัน
ชุดครู
อย่างนี้น้องไม่น่าใส่ได้มั้ง <chuckles>
ขายาวอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ของ เออ ดำดงนี่ไง ดำดงน้องใส่ได้นะมีหลายไซส์
เฮ้ยเป็นครูเหรอ
นี่เธอจะเป็นดำดงไง
ไม่ฉันไม่เป็น
<laughs> ไม่ วันนี้ดาวเธอต้องเป็นคน
วันนี้พี่ดาว
เลือก
วันนี้พี่ดาวเลือกน้องใส่นะคะ อุ้ยมันเล็กเกินเนี่ย
ไหน อันนี้อะไร
เนี่ยตอนกินไม่คิดพอกางเกงฟิตเนี่ยหาเสื้อใส่ยากบอกแล้ว
<laughs>
ไม่ค่อยมีไซส์หนูเพราะหนูตัวโตเกิน
หนูตัว หนูกินเยอะเกิน <chuckles>
หนูกินเยอะเกินค่ะ ถือว่าเธอใส่แบบนี้ก็สวยนะไอซ์
ดาวเธอเป็นคนเลือกให้น้องเลย
อืมไม่เอาอันนั้นส่วนหนูอ่ะสีสีขาวไม่เอาค่ะ
<chuckles>
เลือกได้เลยค่ะเอาชมพูเบลเบล
ไม่รู้พี่ดาวจะเป็นคนเลือก
พี่ดาวจะเป็นคนเลือกค่ะเธอว่าเขาใส่ได้ไหม
<laughs> เออลองเทียบหน่อย เฮ้ยใส่ได้นะ เฮ้ยสวย
อุ้ยสวยจังอะ
เฮ้ยสวยนี่สวย
อุ้ยเอาชุดนี้
เธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะ ฉันจะเป็นคนเลือกให้เธอ เธอใส่อย่างเดียวนะคะ
ใช่ฉันเอาชุด
<laughs>
เพราะว่าภารกิจครั้งนี้คือแปลงโฉมเธอนะคะ
นี้
แปลงโฉมเธอโดยที่ฉันเลือกเองนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่
<laughs>
เอาชุดหมี
ะ
เอาหมี เอาหมีนะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ให้พี่ดาวเป็นคนตัดสินใจ
เดี๋ยวฉันเลือกเอง เธอ เธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ
ก็ได้
<chuckles> หน้าม้าแตกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเดินดูก่อน
เดี๋ยวฉันขอเดินวนดูก่อน
เราต้องใช้งบประมาณให้มันคุ้มค่า
ไวกิ้งอยากเล่น
มา
ล่าสุดไปสนใจไวกิ้งแล้ว <laughs> มีไซส์แล้วเนี่ย
มีไซส์ไหมคะร้านนี้ ใส่ได้ไหมคะหันให้กล้องดูหน่อยค่ะ
<laughs> เดินหาตั้งนานไม่รู้
น่าจะติดพุงค่ะ
มี มีไซส์น้องไหมครับ มีไซส์แบบไหนบ้าง
อุ้ยเอาคูโรมิ
คุโรมิไหนคุโรมิโอ้นี่ไง
เอาไมมาโลดี้
มันมันจะมีไซส์เธอไหม
สีม่วงอ่ะ
<laughs>
ทุกคน เบอร์หนึ่งสีม่วงเบอร์สองสีชมพู
สี่
ม่วงรัวๆม่วงรัวๆม่วงม่วง
แบบไหนดีนะ แบบไหนดีนะเราเลือกไม่ถูก
เอาม่วงม่วง ทุกคนกดเร็วๆเอา
เท่าไหร่เนี่ยพี่
สี่ร้อยห้าสิบ
ม่วง ทุกคนเม้นมาม่วงเลยเม้นมาม่วงเลย
เธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะฉันเป็นคนเลือกให้เธอนะ
ทุกคนเม้นม่วงเลยจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
ว่าชมพูสวย
ชมพูสวยนะ
แต่ฉันชอบสีม่วงนะ
ก็บอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์เลือกไง
<laughs> เอาวันนี้พี่ดาวเป็นคนเลือกให้
วันนี้ฉันเป็นคนเลือกให้เธอ
แต่อันนี้มันน่ารักก
<laughs>
ว่า
แต่อันนี้ก็สวยไงเหมาะกับเธอนะสีชมพูน่ะ
อ่ะ ให้เลือก ให้เลือก
ไม่เป่ายิงฉุบก่อนถ้าเธอชนะเธอได้เลือกเองแต่ถ้าเธอแพ้ฉันเลือกให้เธอ
อ่ะ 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 หนึ่ง สอง
ชอบ
สุดยอดคือฉันได้เลือกให้เธอนะวันนี้จบแล้วนะโอเคเธอนั่งเฉยๆนะเธอนั่งสวยๆรอนะโอเคอ่ะเธอนั่งรอจ้ะ
เธอจะให้ฉันแปลงโฉมยังไงล่ะ
เออเธอก็แปลงโฉมที่ฉันเลือกให้เธอไง
<laughs>
คือเธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
น้องไอซ์อยากได้อะไร
ชุดนี้ก็
ตา
คุโรมิเหรอ
สวย น้องไอซ์อยากได้ชุดไหนคะ ชุดนี้เหรอคะ ชุดนี้เหรอคะแต่เอาไว้ก่อนนะชุดนี้
เอาแล้ว
ไม่เอาเอาสี
<laughs>
เอาเธอแพ้ไงเธอก็นั่งรอสวย
ฉันเอาสีม่วง
เธอนั่งรอสวยๆสิ
แต่ฉันชอบสีม่วง
ก็เธอแพ้แล้วไง
แต่ฉันชอบสีม่วง
นี่ค่ะชมพูนี้นะคะ
กว่า
เอาสรุปพี่ดาวเลือกสีอะไรให้
อันนี้ก็สวยนะ
นั่นเอากระโปรง
เออค่ะ เดี๋ยวค่ะเธอนั่งรอค่ะทุกคนอันนี้กดหนึ่งนะคะตัวนี้กดสอง
กดหนึ่งรัวๆกดหนึ่งรัวๆ
ส่วนตัวนี้กดสามค่ะ
กดสามรัวๆกดสามรัวๆสามรัวๆ
ชอบสีม่วง <laughs> งั้นไปยืนเทียบไปเลยเทียบเลย ตื้อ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  นี่ สวยไหมเดี๋ยวหัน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 ให้ดูหน่อย นี่
แต่ว่าฉันว่าสีนี้เหมาะกับเธอ
ไม่ฉันสีฉันว่าสีนี้เหมาะกับฉัน
งั้นงั้น งั้นต้องบอกกับทุกคนหน่อยให้ช่วยกดให้หน่อย
กด กดหนึ่งให้ชุดสีม่วง
ไม่กดสามฉันบอกกดสามนะสีม่วงอ่ะถ้ากดหนึ่งได้สีชมพูนะ
เออ
กดสามรัวๆเจ้าได้ชุดถ้าเกิดกดสามให้หนูนะหนูจะได้ชุดนี้
กดหนึ่งนะคะจะได้ชุด
กดสาม
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เขาตัดสินนะคะถ้าพี่เขาตัดสินคือเป็นเอกฉันท์นะคะโอเค
โอเคค่ะ
พี่ช่วยเลือกหน่อยค่ะระหว่างสีชมพูกับสีม่วง คือถ้าพี่เลือกอันไหนน้องก็จะได้ตัวนั้นนะคะพี่ดาวไม่ได้เลือกนะคะอันนี้พี่เขาเลือกค่ะ
โอ้ย
สีม่วงเหรอคะ
<laughs> เอาแล้วดิได้ครบชุดพอดีเลย
ถ้าสีม่วงเธอจ่ายเองนะ
ก็จ่ายให้ฉันสิ
เอ้าเธอเลือกแล้วไง
<laughs>
ฝากซื้อหน่อย
เอามามาพี่ลุงถือให้
อ๋อกับอุ๊ยกระเป๋าสีม่วงพอดีเลยอ่ะ เธอจะเปลี่ยนได้ไหมคะตรงนี้
อันไหนคะได้ค่ะ
เปลี่ยนชุดเฮ้ย
อุ้ย มา
เฮ้ย เดี๋ยวให้ดู before before ชุดนี้แล้วก็ After ชุดนี้ค่ะ มาดูค่ะ
<laughs>
แปลงโฉมน้องด้วยงบ ห้าร้อย บาท แต่ชุดนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคน มาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เธอต้องใส่ชุดนี้เดินตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โชคดีมากดีใจ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
<laughs>
พอดีว่าชอบดูช่องพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูป
ได้ค่ะ
ได้เลยมา ๆ ๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากมากๆนะคะ
ั บ
ทุกคนมาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นางกำลังแปลงโฉมอยู่นะคะทุกคน
<chuckles>
งบเรา ห้าร้อย บาทนะคะ ชุดที่นางเลือกอยู่นี่คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท หรืออีก ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคน
<laughs>
มาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชุดชุดนี้เขาเลือกเองนะคะ
เออ กูเดินหาตั้งนานไม่มีไซซ์ <chuckles>
เออเดินหาตั้งนานไม่มีไซส์มาเจอร้านนี้ค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
อุ้ย อุ้ยทำไมใส่แล้วผมเพียวมากเลยอะชุดนี้เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารักมากเลยอะ
ถูกใจไหมสีม่วงเนี่ย
มีกระเป๋าด้วย
ใจ
ขอตังค์พี่ดาวใส่
อุ้ย สวยมากค่ะ
พี่ดาวขอตังค์ห้าร้อยหน่อย
ขอตังค์ห้าร้อยถ้าเอาห้าร้อยเธอก็จ่ายเองนะชุดนี้
<laughs>
โอเค ทุกคนดูหน่อยค่ะ
อา
สวยไหมคะ สวยไหมคะ ชุดนี้ค่ะ คอมเมนต์รัวๆค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่ นี
นี่่ โอ้โฮหมุน <laughs>
นี่ หมุนด้วย โอ้ยสวย ชุดเดิมไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ ชุดเดิมเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
แขวนขายต่อเลยนะ
อ๋อ ชุดเดิมขายต่อเลย
<laughs>
กว่าจะหาร้านไซส์เธอได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แบบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ลุงเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้ดี
นี่นะคะ งบเธอเหลือแค่นี้นะคะ
จาก
งบเธอเหลือเหลือห้าสิบบาทนะคะ
ห้าร้อย เหลือห้าสิบ
งบเธอค่ะ
ใส่เลย
โอเคห้าสิบบาท
<chuckles>
ขอตังค์เพิ่ม
เบิกตังค์เพิ่มไม่ได้แล้วค่ะมาค่ะ
มาๆ ๆอา มาๆ ๆๆ ได้เลย มา ๆ ๆ ๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
<chuckles>
แป๊บหนึ่งปัก
ต่อ
ดาวตอกตอก
ดาวต๊อกๆ
ตักต่อตักต่อ
<chuckles>
โอ้ยชุดใหม่เวอร์วังอลังมากค่ะ ชุดเดินตลาดค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วจ้า สวยมากจ้า
อันนี้เอาไว้ใส่พรุ่งนี้ปะ
เงินไหนห้าสิบบาท เอามาเงินห้าสิบบาทน่ะ ฉันเป็นคนเลือกให้เธอนะห้าสิบบาทสุดท้ายน่ะ
<laughs>
ฉันจะเอาไปเล่นไวกิ้ง
ไวกิ้ง <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เขาด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
เอาชิโนมอน
เอาลองใส่ดูหน่อย
มีห้าสิบบาทได้อะไรคะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทได้อะไร อ๋อ
โอ้ย อันนี้พี่เขาลดให้เหลือห้าสิบบาท
ไหน ๆ ๆ หัน หัน หันมาให้ดูหน่อย ไหนให้พี่ดูหน่อย
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
อุ๊ยสวย
พี่ดาวถ้าพี่ดาวเอาอันนี้หรือเอาตุ๊กตาชิโนมอน
ตาไม่มีละ ตุ๊กตาห้าสิบไม่ได้ค่ะ
<laughs> เราได้แค่ที่คาดผมลูกวันนี้งบ
เราได้ที่คาดผมค่ะ ชุดเธอสีม่วง เธอต้องใส่กับสีเหลือง
ไม่สีเหลืองมันไม่คู่กับฉัน
<laughs> จริตจะก้าน
เธอก็เหมาะกับสีเหลืองนั่นแหละสีชมพู
ฉันไม่ ฉันเหมาะกับสีขาวแบบ
<chuckles>
เดี๋ยวฉันเลือกให้ เธอไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ
วันนี้ วันนี้พี่ดาวเลือกนะ
ใช่ เธอน่าจะเหมาะกับกบนะเนี่ย
ไม่เอา
เฮ้ยสีเขียวกบเธอ
ไม่ใช่ฉันไม่มีกบ
ฉันฉันว่าเธอเหมาะกับกบมากเลยนะ
ไม่ฉันไม่ได้เหมาะกับกบฉันว่าฉันเหมาะกับอันนี้มากกว่า
อย่าฉันเลือกให้ เธอนั่งอยู่เฉยๆได้ไหมฉันจะเลือก
ฉันขอไมมาโลดี้ได้ไหม
มาโลดี้มาโลดี้
มันไม่เข้ากับชุดไง มันต้องสีเขียว
อุ้ยมีแล้วหาเจอแล้วมีสีม่วงคู่กันเลย
ไหนไหน
มีคนลงนี้
อุ้ยราคาเกินวะน่ะ
อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ
<laughs> เธอมีห้าร้อยเธอใช้ไปสี่ร้อยห้าสิบแล้วเหลืออีกห้าสิบบาท
เออเหลือห้าสิบบาทสุดท้ายนี่ค่ะ
เออ
สามอัน
อาสามอันให้เลือก
หนึ่งชมพู สองเหลือง สามฟ้า
เอาอันไหน
เอิม
เธอเลือกอันไหน
คิดก่อน <laughs>
สรุปเอาสีชมพูใช่
เอาชีโนมอนดีกว่า
เออเอาไหนลองใส่ให้ดูหน่อย
เพราะว่ามันจะได้คู่กับกระเป๋า
เออเธอใส่ค่ะ
ไหนไหนแป๊บนึงจ่ายเงินก่อนลูก <laughs>
ถ้ามันอยู่ตา
สามหกสิบพี่เขาลดเหลือห้าสิบขอบคุณพี่เขาก่อน
ค่ะคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เอาไหนโอ
ขอบคุ้ณค่ะ
โอ้ยครบชุดแล้วห้าร้อย
สวยและ
ครบชุดแล้วค่ะ
วันนี้
ห้าร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
พี่เขาบอกเดาเยอะกว่านี้ลดให้อีกนะเนี่ย
<laughs> ครบแล้วห้าร้อยเธอ
ครบแล้วห้าร้อยเธอ
เฮ้ยใช้ตังค์เก่งมากเลยเนี่ย
เธอใช้ตังค์หมดงบแล้วนะ
<laughs>